ในการ meeting พบปะครั้งนี้ของ 59 Bike ครับ Thailand ในผมเลือกที่นี่ นะครับ Tara valley จุดนี้นะครับสำหรับ biker นะครับ บิ๊กไบค์จอดได้นะครับแถบนี้หมดเลย เข้าด้านนู้นนะครับเข้ามานี่นะครับที่ได้เป็นร้อยคันจริงๆแล้วร้อยคันเข้ามานะครับได้หมด จอดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปด้านในอีกหนึ่งด้านนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้หนึ่งด้านซึ่งมอเตอร์ไซค์เข้าด้านหลังได้ นะครับนี่ ครับ ถนนโอเค นี่จอดได้จริงๆแล้วเป็นร้อยคันเลย นะร้อยคันแล้วจอดสบายปลอดภัย จากเริ่มต้นจอดข้างนอกครับมาสู่ด้านใน ด้านในเขานี่มานะครับ แต่มีที่จอดได้เป็นร้อยคัน ใครอยากจอดเต็นท์มานอนได้เลยนะครับ ที่ในยาวประมาณ70 เมตรละอันนี้ฮะกว้างอีก45 เมตร นะฮะอันนี้นอนเต็นท์ได้ คันหนึ่งเต็นท์หนึ่งนอนได้ตามสบาย ถ้าใครอยากจะนอนกับมอเตอร์ไซค์ที่รักก็เต็นท์มาหนึ่ง มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจอดได้เลยเป็นร้อยคันได้และขณะเดียวกันห้องน้ำสะดวกสบายครับเปลี่ยนห้องน้ำครับรับรองอยู่นะฮะ ส่วนด้านหน้านู้นนั่นคือ Area 51 ของคุณท็อฟฟี่นะครับ ใครอยากจะศึกษาหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่อง UFO ได้ครับ ซึ่ง ผมเองประสบการณ์เมื่อคืนนี้สดๆธรรมดาผมไม่เชื่ออะไรหรอก คุณต้องมาเองและคุณจะรู้คำตอบว่าเป็นอย่างไรว่า UFO มีจริงหรือไม่นะครับ ที่นี่ครับคือพิพิธภัณฑ์ UFO นะครับของคุณท็อฟฟี่ นะตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่งอีกประมาณ2 เดือนคงเสร็จเรียบร้อย ผมจะชวนเพื่อนๆ biker ทุกคนมาที่นี่นะครับ มาที่เพื่อพิสูจน์ว่า UFO คืออะไรเป็นอย่างไรจริงหรือไม่ ซึ่งตัวผมเองผมประสบแล้วผมไม่เคยเชื่ออะไร เมื่อคืนนี้ตี 4 กว่านะครับ ผมไม่บอกเยอะ อยากรู้มาดูเอง นะครับเชิญอีก2 เดือนเขาเสร็จเราอาจจะ meeting ปลายปีคงเรียบร้อยแล้วจะมาสัมผัสอันนั้นว่าเป็นอย่างไร ครั้งหนึ่งในชีวิตโอเคครับ จากนี้นะครับ จากสักครู่นั้นนะฮะ เราเดินจากด้านนู้นมานะฮะ51นะครับ นะฮะเดินมานี่ทางเดียวกัน นี่คือที่พักอันนี้วิลล่าห้องพักเป็นคืน สะอาดสะดวกปลอดภัยจอดรถได้หมดนะครับตามนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนพี่น้อง biker ทั้งหลายมาไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นะฮะ ที่พักพร้อมหมดเลยนี่ส่วนตัวละก็คือห้องใครห้องมันนี่ก็ได้นะครับส่วนหนึ่ง ส่วนด้านนั้นก็ที่เราไปดูสักครู่นี้เป็นเต็นท์ ตามสุขสบายของคุณแต่คนชอบอย่างไร รักรถก็จอดรถข้างไว้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนะครับถ้าสมมติว่าเราจองห้องนี้ห้องนี้ส่วนตัวเป็นห้องคือห้องครับส่วนนี้เป็นส่วนของเราเลยส่วนกลางของเราเลย2ห้องจอดรถก็ได้นั่งทำกิจกรรมอะไรก็ได้หมูกระทะก็ได้อะไรได้หมดเลยตามสบายเลยครับอันนี้ครับ สบายตรงนี้จะไม่มีใครยุ่งกับเรา อันนี้ครับนี่ครับ นี่พักกันในสะอาดสวยงาม สะดวกปลอดภัยดีหมดครับอันนี้ ในเอเรียนี้ทั้งหมดนะครับเราจองไปหมดเรียบร้อย นะครับได้ประมาณสัก 20-30 ท่านได้ นะหรือทั้งหมดเลย40 ท่านได้สบายๆส่วนใครไม่ชอบ จะนอนส่วนตัวแบบดูดวงดาว เอาเต็นท์มา ไทยนี้ผมว่าเราจะได้มีโอกาสมารวมกันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับ ผมรออยู่